Revo Smart Cab ยกสูง สองจุดสี่ รุ่น Mid โฟร์ Wheel นะครับ รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ หน้าหล่อเลย เฟี้ยวๆเลยนี่นะ ดูไฟหน้าสวยๆ นี่นะ ตัดหมอกงามๆนะครับผม นะ เบาะหนังนะครับ เบาะไฟฟ้าด้านคนขับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel drive นะครับ สวยๆ แคลรี่บอยเสมอหัวเก๋งนะ ราคานะครับ หกแสนสามหมื่นหกพัน บาทนะครับผม ใครสนใจแคป โฟร์ Wheel ปี ยี่สิบสอง ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผมไปแล้ว สวัสดีครับ